สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ มาเดินชมสวนตอนหนึ่งทุ่มนะคะ หนึ่งทุ่มพอดีเด้เลย ยายเดินเล่นข้างนอกเมื่อกี้ เห็นเชอรี่เห็นอะไรนะ ต้นโน้น แดดมันร้อน มันร่วงเร็วมากเลย ยายก็เลยกลัวนี่ นี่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  ดูเอานี่ กลัวมันร่วง เว้ยเพื่อนๆเอ้ย นี่ไหนจะมาถ่ายให้ดู ดอกแอปเปิลนะคะ ดอกแอปเปิล ดูเอา ดูเอาเพื่อนๆ นี่ ยายกลัวมันร่วงหมดก็เลย โอ้โห เพื่อนๆเลย ดู ดูนะคะ ดู อุ้ย เต็มสวนเลย ปีนี้ เมื่อสองปีที่แล้วก็เต็ม ปีที่แล้วไม่ค่อยมี ปีนี้ อื้อหือ ด้านหลังนู่นก็คาโลน่า นี่ถ่ายรูปตรงนี้ส่งให้ข้างบ้านดูหน่อยสิ สวนเขาถ่ายจากมุมบ้านยาย เออ นี่ คาโลน่ามันยังไม่ออกดอกเยอะนะ ออกดอกเยอะมันจะสวยกว่านี้อีก อันนี้เชอรี่สีเหลืองนะคะ เดินชมสวนช่วงเย็นๆฟินฟิน ขนาดยายวันนี้ทำงานทั้งวัน <laughs> ไถดินจนมือพอง ไถดินเสร็จแล้ว ไปเดินเล่นกับเพื่อนๆมาประมาณหนึ่งชั่วโมง กลับมามาเดินในสวนต่อ ดูปีที่แล้วปล่อยแกะให้กินนะ ไม่มีมันไม่มีย้อยลงมาเลย ทุกปีมันจะย้อยลงมาเต็มเลยแอปเปิลนะ อุ้ยเพื่อนๆเลย โอ้ยเพื่อนๆเลยโส วันนี้เอาแต่ดอกแอปเปิลพอแล้ว ปีนี้คิดว่าผลไม้จะดกนะ เพราะว่า เพราะว่าเออ มันออกดอกแล้วอากาศร้อนน่ะ เออ แล้วมันมีผึ้งมีอะไรมาตอมนะ แอปเปิลดกอยู่แล้วแหละแอปเปิลนะ ถ้าถ้าออกดอกก็คือดกเลย อุ้ยเหมือนเลย ดูดิ <laughs> ข้างล่างก็เขียวกระจีเลยย่า โอ้ยเพื่อนเลย สะออนไหม <laughs> โอ้ยนี่มันเร็วมากเลยอ่ะ เมื่อวาน เมื่อวานเลย ยายเดินมา ดูดิ มันยังไม่ออกเลย เชอรี่เปรี้ยวนี่ มาวันนี้ออกดอกเต็มเลย โอ้ย ดูนู่น หมดละ ดอกลูกแพร มันไวมากเลยอ่ะเพื่อนๆมันร้อน ดูดิ หมดละ ไปดูลูกแพรต้นนี้หน่อยนึง อืม โอ้โห สุดยอดเพื่อนๆเอ้ย โอ้ย สะออนมากเลย ว้าย อันนี้เชอรี่นี่ออกทีหลังนะคะ เชอรี่ข้างหน้าไปหมดแล้ว อันนี้ออกทีหลัง เนาะ เดี๋ยวยายจะพาไปดูข้างหน้า ถ้ามีเวลาพอนะ โอ้ย ดอกเชอรี่นะคะ อันนี้ โอ้ย ช่วงนี้นะเพื่อนๆเอ้ย มันอากาศมันดีนะ ไม่หนาวไม่ร้อน โอ้ย สบายมากเลย เดินชมสวน ทั้งวัน นู่นพี่หมื่น นู่นพี่หมื่น <laughs> ไปตรงนี้ อันนี้ อันนี้ อันนี้ต้นเชอรี่ เชอรี่หวานหรือเชอรี่เปรี้ยวนี่ อันนี้เชอรี่อะไรล่ะ เปรี้ยวอีกแล้วล่ะว่าพี่หมื่น ซื้อเชอรี่เปรี้ยวมาปลูกเยอะแท้ Sour Kirsche <laughs> เชอรี่เปรี้ยวอีกแล้วเพื่อนๆ อืม ซื้อมาปลูกเยอะแท้เชอรี่เปรี้ยว แต่ปีก่อนนู้นหนึ่งต้นนู้นมันตาย มันตายต้นหนึ่ง สวยมากเลยนี่ ดูดิ แอปเปิล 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 เอ้ย อือหือ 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 เสียดายเนาะที่ตรงนี้ไม่ได้ปลูกเอ่อ คาโลนาเนาะถ้าไม่งั้นเหลืองอร่ามไปหมดทั้งทุ่งเลยเนาะ ดู โอ้ย โอ้ย ดูดิ ที่ตุ่มๆมันจะออกสีชมพู ไม่มีคำบรรยายเลยเพื่อนๆ ไม่มีคำบรรยาย <laughs> ไม่มีคำบรรยาย เว้ย ไม่ได้ยินเสียงนก นกนอนหมดแล้ว นี่ต้นลูกพรุนปลูกปีที่แล้วพร้อมต้น ไอ้นั่น นี่ต้นลูกพรุน พรุนดังพรุนเดิมนั่นแหละพรุนเหมือนต้นพวกพรุนนู้นแหละต้นนู้นมันแก่แล้วมันจะตายยายก็เลยบอกแฟนยายว่าซื้อมาปลูกอีก นี่อู้ อู้อันนี้นี่นี่นี่ตุ่มตุ่มเนี่ยมันยังไม่บานอุ้ยจะชมพูสวยเนาะ นี่ อือหือนี่นี่นี่มันยังไม่บาน โอ้โห ชมพูทั้งต้นเลยจ้า สวยมากเลยเพื่อนๆเลย นี่พรุ่งนี้ก็บานหมดแล้วแหละพรุ่งนี้นี่ ที่แน่ๆอันนี้คือโอ้โหสุดยอดเลย นานมากเลย ดูดิ น่าจะติดมั่งแล้วนี่คิดว่าน่าจะติดลูกมั่งแล้ว แต่จริงๆแล้วปีหนึ่งเขาไม่ให้ติดหรอกเขาจะ เอ่อเด็ดออกหมดนะ นู่นอุ้ยฝั่งนู้น โอ้ ออกดอกเต็มเลย นี่ต้นนี้ปีที่แล้วที่ว่า เนี่ยปีที่แล้วต้นนี้แหละติดลูกเยอะกว่าเพื่อน ปีนี้ไม่ค่อยมีเลย ปีที่แล้วนี่ได้ต้นนี้เลยแอปเปิล ปีนี้ ไม่ค่อยออกดอกไม่ค่อยมี แต่ก็มีมั่งเลยนี่ ไม่ว่าจะไม่มีลูกมีอยู่นะนี่ อืม อืม นี่พรุน เนี่ยพรุนที่ยายถามว่าของจริงหรือของปลอมดู ไปเร็วมากเลย เร็วมากเลย นี่ก็มารอลุ้นกัน ลุ้นดอกเสร็จแล้วก็เรามารอลุ้นผลกันนะคะโน่เชอรี่เปรี้ยว มีอยู่ต้นหนึ่งตรงนี้มันตายต้นใหญ่แล้วก็ตายเนาะ นี่ยังไม่บานเต็มที่นะเนี่ย เมื่อวานยายเดินมายังไม่ออกดอกเลยยายเลยไม่ถ่าย แม่มาวันนี้ นี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้แหละถึงจะบาน โอ้โห ดูเพื่อนๆเอ้ยช่วยฟินพร้อมยายหน่อยสิ อะไรมันจะมีความสุขขนาดนั้น นี่ลมเริ่มเย็นๆมาแล้วนี่น่าจะสิบห้าองศานะตอนนี้คิดว่านะ อืม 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 ดอกไม้สีเหลืองก็เริ่มไปแล้วจ้า นี่ ปีที่แล้วไม่ติด ปีนี้คงเต็มอีกแล้วนี่ โอ้ย ไม่ใช่ไม่ติดหรอก มันไม่ออกดอกเลยแหละ มันไม่มีดอกเลย อุ้ย สวยเนาะเพื่อนๆ อุ้ย ไม่รู้ว่าจะพูดว่ายังไงดี มันสวยเกินคำบรรยายซะแล้ว ไม่ว่ามุมไหน มันก็สวย ดูต้นนี้ ปีที่แล้วต้นนี้ไม่ค่อยมีนะ ไม่ติด ต้นโน้นติดเยอะ อันนี้แอปเปิล โอ้ ไม่รู้กี่ปีแล้วนี่ โอ้ หลายปีแล้ว สี่สิบห้าสิบปีแล้วมั้งนี่ รุ่นดังรุ่นเดิม รุ่นเก่า รุ่นแก่ ต้นมันจะใหญ่แบบเนี้ย เดี๋ยวนี้เขาทำให้ต้นมันไม่ใหญ่ ต้นใหญ่มันเก็บยากเนาะ อุ้ย เพื่อน ดอกแอปเปิลมันจะสวยกว่า ดอกอื่นๆ มันติดสีชมพูเนาะ ถ่ายแต่ที่เดิมๆ แต่วิวไม่เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ เดือนนี้แบบนี้ เดือนหน้าอีกแบบหนึ่งนะคะ เออ นี่ลูกแพรต้นนี้ ไปหมดแล้วนี่ ดู ดู นี่ มันร้อนหรือว่ามันอะไรนี่ มันร้อนหรือว่ามัน คิดว่ามันร้อน ปกติมันจะหนาวมันช้ำ อันนี้มันร้อนมันช้ำ ผลกระทบ <laughs> ผลกระทบหมดทุกอย่างเลย นี่ดู ดู ไป แค่นี้แหละ ยายไปหากินข้าวก่อน